หลังจากคุณลูกค้าอบสมุนไพรได้ที่จะคลายกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมจุดไหนที่คุณลูกค้ามีปัญหาน่องเอ็นร้อยหวายนะคะสะโพกก้นตรงไหนที่คิดว่าปวดเมื่อยปวดล้าก็จะให้หมอนวดที่ทำงานด้วยกันคลายให้ค่ะนะคะ แล้วปั้นตูดปั้นก้นนะคะโกยมดลูกโกยกระเพาะปัสสาวะกระบังลม แล้วก็มาลงขมิ้นดินสอพองเพื่อระเบิดขี้ไคลค่ะ พอเสร็จแล้วก็มาสครับผิวกายด้วยกาแฟเพื่อให้ผิวกระจ่างใสลดอายุผิวค่ะ มาถึงขั้นตอนการปั้นหน้านะคะ นี่จะใช้ด้านท้องแขนของนิดค่ะนะคะ โกยความคอย่นเหนียงยานปั้นแก้มส้มลบเลือนริ้วรอย
ถึงไม่ รู้เท่า
ยกความหย่อนคอยทำกรอบหน้าให้ชัดเจนนะคะ คุณลูกค้าก็จะเพลิดเพลินกับการทำงานของนิด การยกการนวดนะคะ มันจะทำให้คุณลูกค้ารู้สึกสบาย
มีคนเข้ามาสวัสดีค่ะ
สบายหน้าสบายตัว ลูกค้า 99% หลับคามือนิดค่ะนะคะ คุณลูกค้าท่านนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ
สนใจนวดหน้าค่ะ
นวดยังไม่ได้ครึ่งหน้าเลย คุณเธอกลแล้วนะคะ หลับแล้ว ก็เป็นสิ่งที่นิดภาคภูมิใจค่ะนะคะ ว่าการทำงานของนิด
เกิดหวาดระแวง
ทำให้คุณลูกค้าแต่ละท่านที่มารับบริการเพลิดเพลินแล้วก็มีความสุข
ไม่ส่งคำขอเป็นเพื่อน
การที่มอบความสุขให้กับคนที่มาเยือน
ชื่ออะไรว่าคาโบอะไร
นิดว่ามันมีค่ามหาศาลค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นการทำงานของนิดนิดจะค่อยๆทีค่อยๆทีค่อยอาศัยเพื่อให้ลูกค้าแต่ละท่านที่มารับบริการได้รับแต่สิ่งดีๆกลับไปค่ะนะคะ การที่นิดใช้กัวซาแช่น้ำอุ่นเกลี่ยซีโรไลท์ใต้ผิวลบเลือนริ้วรอย
ถ้าไม่ร้อนบอกนะเดี๋ยวไปเติมน้ำให้
ยกความหย่อนคล้อย ปั้นแก้มส้ม มันจะมีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงเพราะว่าคุณลูกค้าอมสมุนไพรได้ที่
วันนี้สะใจกาพี่กาใหญ่มากเลย
การปั้นแก้มส้มก็จะต้องการความอุ่น เพราะฉะนั้นนิดจึงต้องใช้กัวซาไปแช่น้ำอุ่นแผ่นหิน จะมีความอุ่นในตัวของมัน ลูกค้าอมสมุนไพรมีความอุ่นในไขมันอยู่แล้ว การทำงานจะมีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงนะคะ
หน้าน้องเขามองงี้เนียนนะเนี่ย
นิดมั่นใจนะคะ ถ้า
ใช่
เทคนิคไหนนะคะครูโค้ชท่านใด ถ้านิดเอามาปรับใช้กับงานของนิดและลูกค้ารับแต่สิ่งดีๆกลับไป นิดยินดีเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ได้ไหม
ไม่ว่านิดจะสนใจในศาสตร์ใด
บอกให้รู้ว่าเหงา
นะคะนิดบอกเลย นิดจะไม่เป็นคนแก่ที่น้ำเต็มแก้ว
คิดถึง แทบขาด
นิดจะพยายามฝึกฝนและพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพื่อตอบแทนน้ำใจของคุณลูกค้าแต่ละท่านที่มารับบริการ ให้ได้รับแต่สิ่งดีๆ มากที่สุดค่ะนะคะ คุณลูกค้าแต่ละท่าน นะคะ เช้ามาก็ทักทายมาขอบคุณขอบใจทุกคน
ของเธอเกิดหวาดระแวงขึ้น
นะคะ อันนี้มันเป็นสิ่งที่ล้ำค่าสำหรับช่างคนหนึ่งค่ะนะคะ การทำงานนี่ใส่ใจนะคะ รายละเอียดแก้ไขปัญหาให้ตรงจุด ไม่ว่าคุณจะกังวลในจุดไหน ถ้านิดสามารถแก้ไขได้นะคะ นิดสามารถทำให้คุณถูกใจคุณได้แน่นอน ถ้าคุณเปิดใจรับชาทำสวยของด้วยมือของนิดนิดมั่นใจค่ะนะคะ ปัญหาที่คุณกังวลอยู่ สามารถที่จะแก้ไขได้โดยไม่ยาก เช่นเดียวกับคุณลูกค้าท่านนี้นะคะ มาหานิดไม่ได้หวังว่านิดจะทำให้ร่างกายเขาเบาสบายนะคะ มาหาเพียงแต่ว่าอยากมา แต่พอมาเจอนิดแล้ว น้องบอกว่าได้รับสิ่งดีๆกลับไป ขอบคุณขอบใจนิดที่นิดได้ดูแลเขาอย่างดีค่ะ
ของใครเนี่ย ของพี่ใคร